สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่มอเกษตรศาสตร์ กำแพงแสน เรามาดูต้นนี่ถนนชมพูพันทิพย์นี่นะคะ ห้ามรถเข้าเลยถนนอันนี้ต้องคนถ่ายอย่างเดียว เรามาวันนี้วันที่12เดือน3อันนี้สีขาวดอกนี้สีขาว ไม่ใช่ชมพูอ่ะออกขาว วันที่12เดือน3 66นี่ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู คนเยอะนี่เห็นไหมดอกสวยไหมคะ กำลังบานเลยร่วงเต็มเลยนี่กำลังบานเลยค่ะ สองข้างทางนี่ ถ้าตรงไหนสวยๆก็จะให้คนถ่ายรูปไม่ให้รถจอดนี่ไงสีชมพู ซูซูกิสีชมพูนี่ดอกสวยมากเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย น่าจะอยู่ไม่นานมั้งเนี่ยน่าจะแบบเดือนเดียวก็น่าจะโรยแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยค่ะ ภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละไม่งั้นมันก็คงจะร่วงหมดอ่ะตอนนี้มันกำลังสวยนะคะที่ม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ วัน หนึ่งนี่บานเต็มที่เลยต้นนี้ ที่เรามานี้มันเป็นวันที่12เดือนมีนา2566นี่นะคะนี่กำลังบานสวยสองข้างทาง ให้รถจอดฝั่งเดียวอีกฝั่งได้ถ่ายรูป คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยใครชอบดอกไม้ต้องมานะคะ ขาดไม่ได้นะ เรามาถ่ายแล้วเราเห็นแล้ว สวยคนชอบดอกไม้นี่ขาดไม่ได้นะต้องมานะคะ ขับเข้ามหาลัยมาเลยวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันก็ออกเองอะค่ะเมื่อกี้ก็งงเหมือนกัน วิ่งไปวิ่งมามันก็มาออกเนี่ยมันอยู่ท้ายสุดเลย ท้ายถนนเลย นี่เห็นไหม มาที่นี่เลยกด Google Map มาเลยค่ะเนี่ย Google Map มาเลยนะ เดี๋ยวจะพาข้างในจะบานกว่าข้างนอกข้างนอกนี่ก็มีบานบ้างค่ะเป็นฝั่งซ้ายอะบานเยอะ เนี่ยต้นมันเป็นแบบนี้ ชมพูพันทิพย์ต้นชมพูพันทิพย์ เขาเรียกชมพูพันทิพย์ นะคะสองข้างทาง เราขับช้าๆเพราะเราจะถ่าย นี่ บ่าวสาวจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งเลยนะคะ นี่ นี่ใกล้จะสุดถนนแล้ว ไม้รีบมาภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวมันจะโรย ตอนนี้มันกำลังบานสวยเลย นี่กำลังบานสวยเลย เป็นถนนชมพูพันทิพย์เลยค่ะ นี่ เรามาจอดตรงนี้นะคะ แถวน้องในคนเยอะ แถวนี้ก็ผู้บ่าวสาวมาถ่าย นี่ เขาไม่ไปถ่ายข้างใน ต้นนี้มันเตี้ยไงดึงได้เนี่ยเห็นไหมดึงได้สบายต้นนี้เตี้ย เตี้ยแล้วก็บานสวยเนี่ยต้นนี้เตี้ยเนี่ยบานสวยมากเลยเนี่ย บาน ไอ้ฝั่งให้จอดไม่จอดเนี่ย นี่ต้นนี้ก็ถึงหัวเลยเห็นปะนี่ต้นนี้เตี้ยสุดแล้วพี่ โน้มได้สบายมากเลย นี่นะคะนี่สุดทางแล้วไม่ค่อยมีแล้วมีก็น้อย นะคะ วันนี้เราเอา รถลูกสาวมาใช้นี่รถลูกสาวมาใช้เอาไฟฟ้ามาใช้ นี่มากับโชเฟอร์มาโชเฟอร์คู่ใจ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาคาเฟ่นั่งต่อ นี่ นี่ <laughs> มีแต่ว่าป่าปลายแล้ว คือต้องรีบมาภายในเนี้ย อาทิตย์ต่ออาทิตย์นี้เนี่ยอาจจะได้ชมสวยๆอยู่นะคะ พอดีเราเห็นเพื่อนมาพี่ทีมาเมื่อวานนี้ลงใน Facebook แล้วก็เลยพี่พอดีวันอาทิตย์พอดีเลยเราก็เลยมามั่ง มาถึงมาเกือบทุกปีอะปีที่แล้วก็โดนหลอกว่าวันไหนไม่รู้เดือนไหนไม่รู้มา บ๊ายบายนะคะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ